เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับในวันที่สถานการณ์ ไทยกับกัมพูชานะครับปิดชายแดนนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่ตลาดช่องจอมนะครับทุกคนซึ่งเป็นตลาดการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับอยู่ที่สุรินทร์นะครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับว่า ของที่ขายที่นี่จะเป็นอะไรบ้างและเหลืออะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับเท่าที่เห็นก็จะเป็นพวกมันพวกเผือกแล้วก็อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับก็คือ นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาซื้อของมาจับจ่ายซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยและคนกัมพูชานะครับก็คือ น้อยมากๆเลยนะครับทุกคนเท่าที่เห็นแล้วก็สังเกตดูนะครับวันนี้นะครับตอนที่ผมมาก็คือเวลาเที่ยงนะครับผมก็คือคนน้อยมากๆแล้วก็ ดูไปแล้วนะครับมีคนไม่ถึง50คนเลยนะครับทุกคน ของก็คือลดราคาแบบหนักมากจากที่ราคาสูงๆก็ลดทิ้งนะครับผมก็ได้สอบถามพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับว่า ทำไมถึงลดราคาแล้วก็ทำไมถึงไม่กลับบ้านนะครับ บางคนก็บอกว่าพาสปอร์ตนะครับยังไม่หมดอายุซึ่งพาสปอร์ตของเขาก็สามารถอยู่ได้อีก3เดือน4เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จำเป็นต้องอยู่ขายของก่อนเพราะว่าถ้าข้ามชายแดนไปแล้วนะครับก็คือจะไม่สามารถกลับคืนมาได้นะครับผมส่วนคนที่กลับไปก็คือส่วนมากจะเป็นคนที่ทำ buddy pass หรือใบสีชมพูก็คือผ่านแดนชั่วคราวก็คือเข้าเช้าออกเย็นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะกลับไปก่อน ของขายที่นี่นะครับทุกคนก็คือ น้อยมาก มีน้อยมากแล้วก็คนไม่ค่อยมีเลยนะครับทุกคนก็จะมีเนี่ยคือจะเป็นร้านขายพระเครื่องหรือพระบูชาอันนี้ร้านน้องที่รู้จักกันนะครับผมก็ยังขายอยู่น้องบอกพาสปอร์ตจะไม่หมดอายุ ส่วนอีกร้านต่างๆก็จะเป็นพวกร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เป็นพวกร้าน ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับช่างนะครับผมก็ยังคงอยู่แต่ว่าไม่เยอะนะครับจากที่เคยมีสัก40ล้าน ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ร้านนะครับผมแล้วก็เขาก็จะพยายาม ขายให้ถูกให้เนาะให้ถูกให้แบบไม่ขาดทุนมากนะครับขอให้ได้กำไรนิดหน่อยหรือขาดทุนนิดหน่อยได้นะครับผม เนี่ย ที่ผมถ่ายอยู่นะครับปกติจะต้องมีคนเนี่ยมายืนซื้อของเต็มเต็มจริงๆนะครับก็คือเยอะมากๆแต่วันนี้นะครับคือไม่มีคนเลยนะครับก็คือเงียบมากพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าเงียบจริงๆนะครับผมดูของเนี่ยนะครับผมก็มาวางขายขนาดขายถูกแล้วก็ยังลดให้อีกเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยผมแพลนให้ดูด้านล่างนะครับก็คือ แทบไม่มีคนเดินเลยนะครับทุกคนไม่มีคนเดินเลยแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็คือ ปิดร้านเยอะมากนะครับผมก็ทุกคนก็รักตัวกลัวตายเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือ เกี่ยวกับการเมืองอะเนาะก็คือแล้วก็ชาวบ้านอย่างพวกเราไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชาก็เจอประสบปัญหาด้วยกันทุกคนนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมก็ของก็ยังมีขายเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาซื้อช่วงนี้ก็จะได้ของที่ลดราคาแล้วก็ต่อรองกันง่าย พูดคุยกันง่ายนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็จำเป็นต้องกลับนะครับ อันนี้เห็ดนะครับ ทุกคนเห็ดของคนไทยนะครับ มาขาย 3 ถุง100นะครับ ผมมีทั้งเห็ดตะไคร้เห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรต่างๆ นานานะครับ3ถุง100นี่ก็เห็ดถ่านนะครับ ผมถูกมากๆ ยังไงก็แวะมาซื้อมาเที่ยวกันได้นะครับ